สวัสดีค่ะ หลังจากที่บินกลับบ้านนะคะ แอนชิลี สกอตเคมิสค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวแทนไทยไปแข่งบนเวทีจักรวาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ เธอก็มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะ ตอบหลายคำถามที่สื่อมวลชนก็เป็นตัวแทนถามแทนแฟนๆนางงาม ที่ก็สงสัยว่าเหตุใดกันแน่นะคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้สาวไทยเราเนี่ยไม่ได้เข้ารอบลึกในปีนี้ เธอตอบหลายเรื่องเลยค่ะ รวมถึงยืนยันแคมเปญ Real Size Beauty แก้ไขความเข้าใจผิดต่อแคมเปญที่เธอภูมิใจค่ะ กินโชว์ไปเลยสิคะนี่คือขนมถ้วยค่ะคุณผู้ชม เป็นขนมที่แฟนคลับนำมาต้อนรับแอนชิลี สกอตเคมิสกลับบ้านนะคะ เพราะว่าเป็นของโปรดของเธอเองค่ะ ก่อนมาเคลียร์หลายประเด็นเลยค่ะ หลังจากที่แบกความหวังของคนไทยบนเวที Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้าย อย่างเช่น การถูกมองว่าไม่มั่นใจในรอบ Preliminary แอนชิลีเธอตอบว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วในวันนั้น แต่ก็ขอโทษถ้าทำให้ผิดหวังค่ะพร้อมย้ำหัวใจของ Real Size Beauty ที่เกิดการถกเถียงนะคะ ว่าเอื้อให้ตัวแทนนางงามไม่รักษาวินัยในการดูแลตัวเองหรือเปล่า แอนชิลีเธอชี้ค่ะว่าสุขภาพต้องมาก่อนค่ะ
แอนอยากย้ำอีก real size beauty คือ สุขภาพเรามาก่อนตลอดนะคะ นี่คือมันไม่ใช่ให้เรามา อยู่เฉยๆ ปล่อยวางไม่ดูแลตัวเองนะคะ real size beauty คือคือการที่ celebrate diversity การที่ celebrate ตัวเราเองแล้วสิ่งที่เรามี real size beauty ไม่ใช่เป็นข้ออ้างที่ไม่ดูแลตัวเองนะคะ แล้วการที่เราดูแลตัวเองเรายังเรายังสุขภาพดีอยู่ เราก็ยังมาในในหลากหลาย shape size ผิวสีผม ความสูง ความเตี้ย คือมันมีหมด หลังจากที่เราดูแลตัวเองดูแลสุขภาพ
ด้านคุณปุ้ยปิยาพรค่ะ ผู้ถือลิขสิทธิ์เวทีในไทยเนี่ยก็ยืนยันการส่งผู้เข้าประกวดครั้งนี้ไม่ได้ล้มเหลวนะคะ และมีอีกหนึ่งประเด็นร้อนค่ะ คือการเปลี่ยนมือผู้ถือครองลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand คุณปุ้ยเนี่ยบอกว่าไม่จริงนะคะ เพราะว่ายังเหลือสัญญาอีก สอง ปี และเตรียมจะเอาผิดกับผู้ที่โพสต์ แล้วทำให้องค์กรเสียหายค่ะ เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะคะ ยิ่งช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนบันเทิงเข้าไปเอี่ยวค่ะ มีทั้งถูกหลอกลงทุน แล้วก็ถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง หลอกให้คนอื่นลงทุนอีกทีหนึ่ง ก็เป็นข่าวใหญ่ให้คนทั่วไปได้มาระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นนิกกี้ณฉัตรคนนี้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็นักแสดงรุ่นใหม่ เขาเองก็ต้องใช้กฎหมายค่ะ ทวงเงินประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทของครอบครัวกลับคืนมา แล้วก็อีกคนนึงพอล ภัทรพลอดีตพระเอกชื่อดังนะคะ อันนี้ถูกเอาชื่อไปแอบอ้างอาจจะเป็นยังไงไปดูในข่าวนี้ค่ะ ผันตัวเป็นนักลงทุนค่ะ ทำคอนเทนต์การเงินจนผู้ติดตามเขาเยอะนะคะ ก็ทำให้พอล ภัทรพลมีภาพจำเรื่องนี้ แต่ก็โดนเอาชื่อไปแอบอ้างละค่ะ มากถึง สิบเอ็ด แฟนเพจ Facebook มีหลายรูปแบบเลยค่ะ ตัดต่อรูปเชิญชวนให้มาร่วมลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ หรือว่าให้กู้เงินนอกระบบดอกเบี้ยต่ำก็มีเหมือนกัน มาแจ้งความแล้วค่ะ แล้วพอก็เตือนภัยว่าเห็นรูปคนดังอย่าหลงเชื่อนะคะ ด้านนักแสดงวัยรุ่นนิกกี้ณฉัตรอันนี้โดนโกงค่ะจนต้องใช้กฎหมายทวงคืนเงินทุน ห้าจุดสอง ล้านบาท ซึ่งก็เป็นเงินของนิกกี้น้องชายเมาส์แฟนสาวแล้วก็คุณแม่ ซึ่งไปหลงเชื่อคนใกล้ชิดค่ะ ให้ลงทุนเทรด Forex กับโบรกเกอร์เจ้าหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้กำไรอย่างที่อ้าง จูงใจค่ะด้วยการให้ถอนเงินได้ในช่วงแรกๆ แต่ว่าต่อมาเนี่ยมันถอนไม่ได้แล้วคุณผู้ชม งานนี้ก็เลยเข็ดทั้งบ้านค่ะ
ษาดีๆครับ จะทำอะไรนะ ความลับไม่มีอยู่จริงนะครับ ถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยมาลงทุนกัน แล้วก็อย่าบอกใครนะ ความลับไม่มีอยู่จริงนะครับ ใจเย็นๆจะทำอะไรใจเย็นๆแล้วก็สำหรับผมนะ ผมเชื่อว่าคนที่รวยจากการทำแบบเนี้ยมีแต่น้อย เพราะว่าจริงๆพอเกิดเรื่องเราอ่ะมี เอฟ ซี แบบ ดี เอ็ม มาหาเยอะมาก แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่า โอ้โห มีคนโดนโกงนี่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ ก็จะทำรายการให้เป็นตัวอย่างให้กับคนดูครับ
เพราะเราก็ค่อนข้างจะแบบอาจจะชัดเจนด้านการเงินนะครับ ก็ผมคิดว่าก็ก็คงใช้ความน่าเชื่อถือเรานี่แหละไปหลอกลวงประชาชน ซึ่งจริงๆวันนี้ก็หลักๆก็คือหนึ่งก็คืออยากจะมาแจ้งความนะครับสองคือผมก็อยากจะ ใช้โอกาสนี้ครับก็คือต้องอันดับแรกขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนที่ที่มาก็คืออยากให้ประชาชน อันดับแรกได้ฟังจากปากของเองเลยว่าคือ อย่าหลงเชื่ออะไรพวกนี้ง่ายๆนะครับขนาดเจอตัวกันนะไม่ออนไลน์เลยยังยังโดนโกงกันได้เลยนะครับอันนี้คือคุณไม่เคยเจอเขาเลยด้วยซ้ำนะแบบในโลกในโลกออนไลน์น่ากลัวมาก
ปลายปีนี้ค่ะแบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม ก็อตเซเว่นที่เป็นหนุ่มไทยในวงดังของเกาหลีใต้นะคะก็จะกลับมาไทยในรอบ สอง ปีค่ะ มีหลายงานรออยู่อย่างเช่นงาน fansign แล้วก็งานเขาดาวปลายปีด้วย แต่ว่าก่อนจะกลับมาเนี่ยมีการส่งเสียงมาทางออนไลน์ทักทายแฟนๆนะคะ แล้วก็พูดประเด็นเรื่องเด็กค่ะ หลังจากที่เขาได้รับการแต่งตั้งเป็น Friends of Unicef ค่ะ
ผมก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ ตั้งใจเรียนหนักนะครับผมแถมยังติดเกมมากๆจนคุณแม่เป็นห่วงเลยด้วยซ้ำครับผม
จากจุดเปลี่ยนในวัยเด็กนะคะที่ได้รู้จักกับการเต้น
คือพอคุณแม่เป็นห่วงผมมากๆเนี่ยคุณแม่ก็อยากที่จะ
แต่ก็เกือบท้อไปเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นอายุน้อยเกินไปจนไม่มีครูคนไหนรับสอน
ลองหาแนวทางให้ผมแม่เลยพาผมไปดู คอนเสิร์ต ของศิลปิน
แต่ทีนี้พอได้คนสนับสนุนค่ะ
ท่านหนึ่ง
แล้วก็คุณแม่เองเป็นแรงสำคัญคอยผลักดัน
ในตอนนั้นเป็นครั้งแรกครับที่
แบมแบมกันพิมุกก็เลยเจอทางที่ใช่นะคะ
ได้รู้สึกว่าการเป็นศิลปินเนี่ยผมมัน
จนกลายเป็นศิลปินไทยที่ไปโด่งดังไกลในเกาหลีใต้
ดูเท่มากๆในสายตาผมในตอนนั้นครับผมผมก็เลยเลิกเล่นเกมในตอนนั้นแล้วก็
นี่คือประสบการณ์ตรงที่แบมแบมเอามาเล่าค่ะ
เริ่มสนใจในการเต้นครับผมก็เลย
ในฐานะที่ได้รับการแต่งตั้งเป็น Friends of Unicef เพื่อส่งเสียงรณรงค์ขับเคลื่อนเรื่องเด็กๆค่ะ
ขอคุณแม่เนี่ย เรียนเต้น ในตอนนั้นครับซึ่ง จริงๆคุณแม่ก็ไม่ได้หวังให้ผมเนี่ย
อะไรครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปนะครับ เช่น เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของเด็กๆทุกคนนะครับผม การเป็นอยู่สภาพแวดล้อมนะครับหรือว่าการใช้ความรุนแรงกับเด็ก คือเขาควรที่จะได้รับเอ่อ สิทธิในการตัดสินใจหรือว่าการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ประจำวันในแบบที่เขาอยากจะเป็นนะครับผม
ต้องหามส่งโรงพยาบาลมาแล้ว
Friends of Unicef ปีนี้มีตัวแทนคนดังค่ะ
มินจำวินาทีความลับ
นั่นคือนางเอกสาวมินพิชยานะคะ เธอก็เล่าว่าอยากจะส่งเสียงให้กับเด็กเล็กที่ไม่มีแม้แต่ปัจจัยพื้นฐาน และอีกคนนึงเนี่ยค่ะ เป๊กผลิตโชคนะคะ เคยลงพื้นที่กับยูนิเซฟในอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้เห็นเด็กที่ไม่มีแม้แต่บ้าน ต้องอยู่เล้าไก่ นักร้องดังจึงตั้งใจว่าหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายกว่านี้ อยากจะไปลงพื้นที่ช่วยเหลือเด็กๆที่ขาดโอกาสค่ะ
ปัญหาเหล่านี้นะครับเป็นเรื่อง
มาดูภาพน่ารักน่ารักของวงเยาวชนกันบ้าง วงนี้อยู่หนองคายนะคะ เป็นวงระดับแชมป์ประเทศเลยคุณผู้ชม ชื่อว่าวงสีโหน้อยโปงลางนะคะ คือถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ย ช่วงปลายปีแล้วก็ก่อนหน้านี้ยาวมาตั้งแต่ช่วงออกพรรษาที่มีเทศกาลบั้งไฟพญานาค น้องๆจะต้องมีงานชุกนะคะ แต่ว่าปีนี้เหงาเลยค่ะ เหงาทั้งคุณครูแล้วก็เด็กๆ สิ่งที่ทำได้คือซ้อมให้มากขึ้น แล้วก็ทำเพลง cover อย่างล่าสุดน้องๆมีเพลงของสิงโตนำโชค I just wanna เป็นแฟนยูได้บ่เขาเอามาเล่นเป็นเสียงดนตรีอีสานที่เด็กๆเขาถนัดนะคะ ภาพลีลาน่ารักทีเดียวเดี๋ยวไปชมปิดท้ายค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณกฤษฐาค่ะ คุณผู้ชมคะทั้งหมดคือชั่วโมงข่าวเสาร์อาทิตย์ในเสาร์อาทิตย์นี้นะคะเสาร์อาทิตย์หน้าเรามีนัดกันเหมือนเดิมค่ะ แปดโมงครึ่งหน้าจอ ThaiPBS นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ